ก่อนอื่นเลยกูขอเกริ่นก่อนไอ้สองตอนที่กูพูดไปเมื่อก่อนหน้าเนี้ยกูรู้สึกว่ามันก็ยอดวิวมันก็โอเคนะก็กูก็ประทับใจในส่วนหนึ่งก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะเว้ยอ่ะทีเนี้ยกูอยากจะพูดถึงตอนสุดท้ายแหละตอนที่ชื่อว่าศาลล่องหนน่ะเอาตรงๆปะ cast ดีเว้ยนักแสดงแบบมีแต่ตัว top อะไรเงี้ยแต่กูไม่ชอบเรื่องเดียวเลยเว้ยคือมันใส่มุกตลกที่ไม่ควรใส่อะอย่างมุกผีตบหัวอะไรเงี้ยมึงนึกภาพนะเว้ยมึงกำลังซีเรียสกับอะไรสักอย่างแล้วมึงเจอผีตบหัวกูแบบฮะเขาใส่แบบนี้มันจริงเหรอวะสวัสดีนะเว้ยเราไม่ได้เจอกันนานเลยวะประมาณเอ่อสามสี่วันห้าวันคลิปเนี้ยกูอาจจะลงไม่ทันฮาโลวีนนะเว้ยแต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงฮาโลวีนแล้วมั้งเอ้ยหอมแดงกระเทียมว่ะเอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคตอนเนี้ยกูจะมาพูดถึงตอนที่ชื่อว่าศาลล่องหนเว้ยกูว่ามันก็โอเคนะจากที่กูพูดไปข้างต้นนะเอาแบบ cast ก็โอเคคุณมาร์ทอย่างเงี้ยคุณแพรวาเงี้ยแม่งโอเคเลยเว้ยเดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อนคือมันมีงานหนึ่งที่ชื่อว่างานฮาโลวีนนี่แหละของมหาลัยหนึ่งมันจะมีตัวละครหนึ่งเว้ยที่เล่นในคุณแพรวาแม่งต้องการพวงมาลัยอะพวงมาลัยแบบพวงมาลัยอ่ะเออที่มาใส่ดอกไม้เหลืองๆอ่ะแล้วตัวละครคุณมาร์ทก็ไปหามาจากศาลหนึ่งเว้ยที่มันเป็นศาลล่องหนน่ะโอเคเดี๋ยวกูเกริ่นถึงศาลล่องหนก่อนศาลล่องหนน่ะถ้าใครที่ไม่เคยรู้ประวัติของศาลล่องหนน่ะจะสามารถมองเห็นศาลนี้ได้เว้ยแม่ง make sense สุดๆไอ้เหี้ยแล้วพอถึงจุดหนึ่งอ่ะตัวละครอ่ะมันไปรู้ถึงความลับใช่ปะที่มันเป็นเรื่องเล่าในในงานอ่ะทำให้มันไม่เห็นศาลเว้ยแล้วก็มีตัวอีกตัวละครหนึ่งไม่ชื่ออะไรนะกูลืมแล้วนั่นแหละกูดูสักพักแล้วแหละเป็นตัวละครเดียวในรุ่นอ่ะที่ไม่ไม่ได้อยู่ในงานเว้ยคือคือถูกไล่ออกมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยไล่ออกมาจากงานอ่ะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ถูกใจรุ่นพี่ทำให้มันเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยเหลือสองคนนี้ได้เพื่อเอาเสียงของแพรวากลับคืนแล้วก็เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องของศาลนะอะไรประมาณเนี้ยกูไม่อยาก spoil หรอกถ้าพูดตรงๆอะนะในสามเรื่องเนี้ยกูให้เรื่องนี้เป็นอันดับสองเลยเว้ยที่แบบออกมาดูดีอะที่ที่มันดูดีอะนะมันดูดีกว่าเอ่อพี่เทคที่กูทำไปก่อนหน้าแต่แบบมันก็ยังใส่มุกตลกที่แบบในยุคนี้มึงขำกับอะไรแบบนี้เหรอวะแบบผีตบหัวอะไรเงี้ยกูขอพูดถึงข้อดีของหนังหน่อยแล้วกันคือการกระจายบทเว้ยมันกระจายบทให้สามตัวละครได้แบบโอเคมากๆอะโอ้โหกูยกนิ้วโป้งให้เลยเฮียนิ้วโป้งจริงๆอะส่วนข้อเสียก็อย่างที่ว่ามุกตลกอะไรเงี้ยมันไม่ควรใส่เว้ยแล้วก็ว่าไม่ได้หรอกแต่ ซี จี มันก็ลอยจริงๆอ่ะแต่ต้นทุนอาจจะไม่สูงเหมือนหนังโรงที่แบบว่า สองสาม ชั่วโมงอะไรเงี้ยอันนี้มันแค่แบบครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอ่ะเข้าเรื่องของหนังต่อแล้วพอถึงจุดหนึ่งอ่ะที่ตัวละครมันกำลังเคลียร์ทุกอย่างกำลังจะเข้าใจแล้วสรุปเว้ยศาลแม่งมาขอความช่วยเหลือเพราะมีคนเอาของคุณไสยอ่ะไปใส่ไว้ในศาลเว้ยทำให้เขาเรียกอะไรนะตายายเหรอศาลตายายเออมีตายายอยู่ข้างในไม่สามารถคุมศาลนั้นได้เว้ยไอ้เชี่ยกูแบบโอ้ my god กูไม่เคยนึกถึงจุดนี้มาก่อนกูต้องไปฟัง The Ghost เว้ยมันต้องมีกูก็ไม่อยากจะพูดอะไรถึงหนังเรื่องนี้เยอะนะแบบในสามตอนที่พูดมาเนี่ยแต่กูก็อยากจะบอกว่าเออถ้าเป็นไปได้ก็ทำต่อไปนะแบบเทอมสี่เทอมห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอให้แบบ production มันดีขึ้นกว่านี้นะเว้ยหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ลองหานักแสดงที่แบบว่าแม่งตัว top ๆมาเล่นดูอะไรเงี้ยค่าตัวจะแพงหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นหนังสั้นนะนะใช้คำว่าหนังสั้นก็ไม่ถูกเพราะมันถูกฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วไทยแล้วก็มาลงใน Netflix กูขอให้คะแนนตอนนี้หน่อยแล้วกันตอนที่ชื่อว่าศาลล่องหนน่ะกูให้ที่เอ่อสี่เต็มห้าไม่สิสามเต็มห้าดีกว่ากูยังตัดเรื่องที่มันใส่มุกตลกที่ไม่ควรใส่มาแล้วก็ตอนจบปลายเปิดที่แบบไม่รู้มึงจะเปิดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยขอให้พวกมึงทุกคนน่ะดูหนังให้สนุกนะเว้ยมีรอยยิ้มทุกครั้งนะเว้ยในการดูคลิปเนี้ยอ้อแล้วก็ Trick or Treat นะเว้ยถึงไม่รู้ว่าเอ่อคลิปนี้จะลงทันหรือเปล่า Goodbye ทุกคน